มื่อนี่เซฟบรรณาสิมา้เห็ดมุกเห็ดบดหเก็บเลเห็ดบดเห็ดบดทำนีแกงบุเป็นละนี่ตาไม่คิดจะมีได้เรื่องแค่ <Es per ated> มกเห็ดบด <Es per ated> ทำบีเทาก็ลางเห็ดบดก่อน <S 2> <S 2> <S แล้วก็มาซอย <S 1> <S 1> อาาซอยเห็ดบดซอยแล้วหอาเชียนมนาตำหอยเชีสยไข่ตำข้าวเบือแล้วก็มกเส้นใบตอง

yeah กี่บ่โอเคเลยต่เขาเขาได่อื้